ตัวอย่างที่ สองจุดหนึ่ง กำหนดให้จุดประจุ คิว หนึ่ง เท่ากับ สามคูณสิบ ยกกำลังลบสี่ coulomb นะครับ เป็นประจุบวกเนาะ ที่จุด M หนึ่ง สอง สาม นะครับ และจุดประจุ คิว สอง เท่ากับลบสิบ ยกกำลังลบสี่นะครับ เป็นประจุลบ ที่จุด N สองศูนย์ห้า ภายในสุญญากาศ อย่างที่พี่เคยกล่าวไปตอนต้นนะครับว่า ในบทนี้เราจะสนใจเพียงสุญญากาศกับที่ว่างเท่านั้น จงหาแรงที่กระทำบน คิว สอง โดย คิว หนึ่ง ครับ แรงที่กระทำบน คิว สอง โดย คิว หนึ่ง โอเค ทีนี้นะครับข้อสิ่งที่เราทราบอย่างแรกก็คือ คิว หนึ่ง เนี่ยเป็นประจุบวก คิว สอง เป็นประจุลบนะครับ แรงที่กระทำระหว่างกันนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะ ลักษณะนี้นะครับ คิว หนึ่ง คิว สอง กระทำกันอย่างนี้นะครับ ก็คือประจุต่างกันก็จะดูดกันถูกไหมครับ เราต้องการหา เอฟ สอง นะครับ ที่กระทำโดย คิว ครับ โอเค เรามาวาดรูปกันก่อนนะครับสำหรับข้อนี้เพื่อที่จะให้น้องๆเห็นภาพสำหรับโจทย์ในเรื่องนี้กันได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งโจทย์ประเภทนี้นะครับ ในการออกสอบเนี่ยก็จะมีให้น้องๆวาดรูปด้วย แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับ เราต้องเข้าใจโจทย์ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของประจุอะไรนะครับ อยู่ในพิกัดอะไรนะครับ แรงจะทำกระทำกันในรูปแบบใดนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่จุดประจุ คิว หนึ่ง ก่อนแล้วกัน พิกัดแรกนะครับ พี่จะวาดคร่าวๆนะ เอ็กซ์ หนึ่ง ถูกไหม จุด M เอ็กซ์ หนึ่ง วาย สอง ก็คืออยู่ประมาณตรงนี้เนาะ แซด สาม ประมาณนี้เลยกันนะครับ ก็ได้จุดประจุอะไรเอ่ย บวก ใช่ไหม บวก โอ้โห อย่างกลม คิว หนึ่ง เท่ากับ สามคูณสี่ลบสี่ ไม่เขียน ไม่เขียนค่าแล้วกันเนาะ โอเค ที่จุด M นะครับอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม เนาะ โอเค จุดที่สองนะครับ N สองศูนย์ห้า อ่า N ก็คือพิกัด x คือ สอง ประมาณนี้ในการ สอง ศูนย์ ศูนย์ หมายความว่าอยู่บน plane x กับ z นะครับ แต่สูง ห้า สูงถึง ห้า เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็จะอยู่สูงกว่าประมาณนึง ก็คือพี่ขอเป็นประมาณนี้แล้วกัน ครับ นี่ก็เป็นประจุลบ โดยแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในแนวแรงนะครับของประจุทั้งสองตัวนะครับลากเป็นเส้นตรง ตามนี้เนาะซึ่งแรงที่เกิดขึ้นที่เราจะหาเนี่ยจะมีลักษณะยังไง เอฟ สอง ก็คือนี่คือประจุที่ สอง เป็น คิว สอง อยู่ที่ N สอง ศูนย์ ห้า เอฟ สอง ก็จะในทิศ นี้ ถูกต้องไหมครับ โอเค ทีนี้นะครับเราเริ่มจากสูตรที่เมื่อกี้เราดูกันดีกว่านะครับก็คือ เอฟ สอง นะครับหรือแรงที่กระทำบน คิว สอง มีค่าเท่ากับ คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วนอะไรครับ สี่ พาย epsilon ศูนย์ ครับ r กำลังสอง a ถูกไหมครับทีนี้ตัวเลขด้านล่างนะครับจำได้ไหมครับว่าคืออะไร r แรงที่กระทำบน คิว สอง เราหา r คือ r หนึ่ง สอง นะครับไม่ใช่สอง หนึ่ง โอเคอย่าเข้าใจผิดซึ่ง a หนึ่ง สอง กับ r หนึ่ง สอง เนี่ยมันก็คือตัวเดียวกันถูกไหมเพียงแต่ว่า a หนึ่ง สอง เนี่ยมันคือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยของหนึ่ง สองนะครับโดยหนึ่ง สองเนี่ยเราแสดงให้เห็นถึงการ ความหมายของมันก็คือการที่เราลากนะครับ จากหนึ่งไปหาสองนะครับเพราะฉะนั้นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้ ก็จะสามารถเขียนได้แบบนี้นะครับ นี่คือ a หนึ่ง สอง ครับ โอเคทีนี้ปัจจัยที่เราจะมาหาค่าของตัว a ได้เนี่ยนะครับ หรือตัว r ก็แล้วแต่นะครับเราจำเป็นที่จะต้องรู้ position vector ก่อนถูกไหม position vector ที่เราจะหานะครับก็คือจะลากลากจากจุด origin นะครับไปหาจุดประจุแรกนะครับก็เราจะแทนเป็น อาร์ หนึ่ง ถูกไหมแล้วก็ position vector ตัวที่สองนะครับก็ลากจากจุด origin นะครับไปยัง จุด คิว สอง นะครับ ก็คือได้เป็น อาร์ สอง ครับ โดยเราจำเป็นที่จะต้องรู้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่าตัว Q ตัวตัว คิว สอง เนี่ย มีสิ่งหนึ่ง ที่เราต้องรู้ก็คือมันจะสามารถเรียกได้อย่างหนึ่งว่า source point นะครับ ไม่ใช่ผู้ผิด field point ครับน้องๆ field point นะครับ มันจะมีสอง wording นะครับก็คือ field point กับ source point โอเค field point นะครับคือจุดที่เราต้องการจะวัดแรงนะครับ ต้องการวัดค่าแล้วกัน ครับ อันนี้คือแบบเป็นจุดกำเนิดของแรงนะครับ เพราะว่ามันโดย คิว หนึ่ง ใช่ไหมน้องเห็น wording คำนี้ใช่ไหมโดย คิว หนึ่ง จริงๆอ่ะเพราะนั้น คิว หนึ่ง เนี่ยเป็น source point นะครับ คิว สอง เนี่ยเป็น field point คือต้องการวัด จุดกำเนิด แรง โอเค ต่อไปครับเมื่อเราทราบค่าแล้วใช่ไหม เราก็จะได้ F สอง มีค่าเท่ากับ คิว หนึ่ง คืออะไรครับ บวกใช่ไหมสามคูณสิบยกกำลังลบสี่ coulomb นะครับคูณกับลบสิบยกกำลังลบสี่ coulomb ครับหารด้วย สี่ pi epsilon ศูนย์นะครับ อาร์ หนึ่ง สอง กับ เอ หนึ่ง สอง หาอย่างไร เรามาทบทวนกันนะครับในบทที่หนึ่งน้องๆจำได้ไหมพี่ขอใช้ปากกาเป็นสีส้มในกันนะครับ ตัว อาร์ หนึ่ง สอง นะครับ ตัว อาร์ หนึ่ง สอง ตัวลงมาหน่อย อาร์ หนึ่ง สอง นะครับ เกิดจากอะไรครับ อาร์ สอง ลบ อาร์ หนึ่ง จำได้ไหมเพราะฉะนั้นมันก็คืออะไร อาร์ สอง เมื่อกี้พี่เพิ่งบอกว่ามันคือ field point ถูกไหมครับคือจุดที่เราต้องการวัด field ลบ source แต่ลากจาก แต่ ลาก จาก source ไป หา field ถูกไหม น้องสังเกตไหมครับ เนี่ยเห็นไหมลากจาก source ไป field แต่ค่าของมันตอนคำนวณเอา field มาลบ source โอเคอย่าลืมนะครับอย่าสับสน ตรงนี้หลายๆคนก็ตกม้าตายกันเอาตรงนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง สอง R พูดผิด อาร์ หนึ่ง สอง คือ อาร์ สอง ลบ อาร์ หนึ่ง ตรงที่เป็น position vector ตรงนี้เป็นอะไรนะ displacement vector ถูกไหม อาร์ หนึ่ง สอง ใหญ่เนี่ย R ใหญ่หนึ่ง สอง เนี่ย เราก็จะได้เป็น อาร์ สอง คืออะไรครับ สองศูนย์ห้า ถูกไหมเอา component แรกครับ ของ x คือสองลบกับของ m คือ หนึ่ง a x บวกกับ component แรกของ component ที่สองครับของ n คือ ศูนย์ลบสอง ของ m นะแล้วก็ได้ y แล้วก็บวกกับ ห้าลบสาม A Z ได้อะไรเอ่ยสองลบหนึ่งเป็นหนึ่งพี่ขออนุญาตเขียนเป็น ax นะครับ แล้วก็บวกกับ ไม่ใช่บวกสิลบครับ ลบสอง a y นะครับ แล้วก็บวกสอง a z เห็นไหมเราได้ r หนึ่ง สองเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ เรามีอีกตัวนึงที่เราอยากรู้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรารู้อะไรบ้าง อันหนึ่งเรารู้แล้วปึ๊บ คิว หนึ่งรู้ อันนี้รู้ อันนี้ค่าคงที่ไม่นับนะครับ อาร์ หนึ่ง สอง รู้แล้วเมื่อกี้ เหลือแต่ A นะครับ A หนึ่ง สอง หาอย่างไร จำได้ไหมครับ Unit Vector คือ ตัวมันหารขนาด ตัวมัน ถูกไหมตัวมันที่ว่าคืออะไรครับ คือหนึ่ง สองเนี่ยคืออะไร r หนึ่ง สอง หารด้วยขนาดของ r หนึ่ง สอง ถูกไหมก็จะมีค่าเป็น r ของ r หนึ่ง สอง คือไง เราทราบแล้ว r หนึ่ง สอง อยู่นี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นขนาดของ r หนึ่ง สอง คืออะไรครับ square root หนึ่งนะครับ เราเอา component ของ x เนาะด้านหน้านี้ ด้านหน้านี้ ด้านหน้านี้มายกกำลังสองแล้วนำมาบวกกันนะครับ ก็จะได้สองยกกำลังสองไม่เป็นไรหนึ่งบวกสี่บวกสี่เป็น square root เก้าเท่ากับสามนะครับ โอเค เราก็เอาสามเนี่ยไปหารนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสาม ax ลบสองส่วนสาม a y บวกสองส่วนสาม a z เห็นไหมครับหนึ่งแล้วกัน ก็จะได้เป็น r หนึ่ง สอง คือ ขนาดของมันได้เท่าไหร่ครับสามยกกำลังสองนะแล้วคูณกับอะไรครับ เมื่อสักครู่ที่เราได้มาคือหนึ่งส่วนสาม ax ลบส่วนสาม ay บวกสองส่วนสาม z โอเคมีค่าเท่าไหร่เอ่ย หาค่าเร็วช่วยพี่หาหน่อยครับเปิดเครื่องคิดเลขพร้อมกัน ครับได้เท่าไหร่ มาไปพร้อมกันเลย ครับ สามคูณสิบยกกำลังลบ สี่ ครับคูณกับ ลบสิบ ยกกำลัง ลบสี่ครับ คูณกับสี่พายนะครับ F สองศูนย์มีค่าอะไรจำได้ไหม จำได้ไหมครับเปิดไปหน้าเปิดไปหน้าหน้ากล่องครับน้องๆ F สองศูนย์มีค่าอะไรครับ แปดจุดแปดห้าสี่คูณสิบยกกำลังลบสิบสองนะครับ แปดจุดแปดห้าสี่คูณสิบ ยกกำลัง ลบสิบสอง ครับคูณสี่ พายนะครับ โอเค เราได้ค่าของก้อนก้อนหน้ากันก่อนเนาะ ก็คูณกับ โอเคได้ค่ามานะครับก็คือนี่ เห็นไหม ลบยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดสี่สามสาม ก้อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเอาไปคูณกับซึ่งก็ไปหารสามนะครับได้เท่าไหร่ ได้เก้าจุดเก้าเก้านะครับ งั้นให้ได้เป็น ทีกบกอบก้อนนี้มาเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายก็จะกลับกันหมดเลยนะครับก็จะได้เป็น ลบ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับบวกนะครับแล้วก็ลบนะครับตรงนี้ ปึ้ง ขอใส่เลขใหม่เนาะ ครับนี่ครับใส่ด้วยครับว่านี่สีแดงเลยให้เห็นว่าที่เขียนผิดนะครับ บวกนะครับ ก็ได้เป็นลบสิบ เอ เอ็กซ์ นะครับบวกยี่สิบ เอ วาย นะครับลบยี่สิบ เอ แซด นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ จากกฎของคูลอมเนี่ยนะครับถือเป็นแรงกระทำร่วม ครับซึ่งมันเกิดขึ้นที่จุดประจุทั้งสองจุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีขนาดที่ทำไมทำน้องๆเท่ากันครับเพียงแต่ทิศทางตรงกัน ข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับน้องๆได้ก้อนนี้ไปเนาะถูกไหมเนี่ย น้องได้ก้อนนี้ไปถูกไหม เอฟ สองนะครับน้องเพียงใส่เครื่องหมายลบนะครับโดยเครื่องหมายลบเนี่ยนะครับมันจะไปส่งผลเอาไอ้ตอนที่เนี่ย น้องใช้ unit vector เนี่ยนะครับมันจะเหมือน ลากกลับทิศกัน ถูกไหมครับ โอเคข้อนี้นะครับ